สวัสดีครับ วันนี้มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ง่ายๆ สไตล์ครูวัยเก๋ากันอีกเช่นเคยนะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นเรื่องของ เอ ไอ อย่าลืมนะครับ ถ้าชอบเรื่อง เอ ไอ อยากพัฒนาตัวเองด้วย เอ ไอ ก็มาดูช่องครูวัยเก๋ากันนะครับ วันก่อนไปเป็นวิทยากรอบรมให้สพรสามสองจันทบุรีนะครับ ศูนย์พัฒนาฝีมือแรงงาน ก็บรรยายเกี่ยวกับเรื่องของ DeepSeek แล้วก็ตัว Qwen ซึ่งเป็น เอ ไอ ตัวใหม่มาก็สนุกมากสุดยอดจริงๆ แต่บังเอิญว่ามีผู้สอบถามมานะครับว่าแล้ว Chat GPT แล้วเป็นอย่างไร เราก็นึกขึ้นได้ โอ้มัวแต่สนุกกับ DeepSeek มัวแต่สนุกกับ Qwen เลยลืมเลยว่า Chat GPT เขาทำยังไงมีอะไรใหม่ๆบ้าง ก็เลยลองเข้าไปดู โอ้โห สุดยอดกันจริงๆ สุดยอดยังไง เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะครับ ก่อนอื่นเราต้องมีไฟล์อยู่สองไฟล์นะนะไฟล์ผมมีสองไฟล์นะครับ ไฟล์ลักษณะรายวิชา กับไฟล์ตารางวิเคราะห์โดยการเรียนรู้ ไฟล์ลักษณะรายวิชาจะเป็นอย่างนี้นะครับ ไฟล์ลักษณะวิชาจะเป็นอย่างนี้การปรับแต่งเครื่องยนต์อ้างอิงมาตรฐานไม่มีผลลัพธ์การเรียนรู้ระดับรายวิชา จุดประสงค์รายวิชา สมรรถนะรายวิชาคำอธิบายรายวิชา แล้วเราจะไปให้เขาใส่มาข้อมูลสรุปให้เราหน่อย ในตารางวิเคราะห์โดยการเรียนรู้โดยที่เราไม่ต้องคิดเองเพราะถ้าเราคิดเองใช้เวลาหลายชั่วโมงกว่าจะแยกออกมางานหลักเป็นไงงานย่อยเป็นไงนะครับอ่าเดี๋ยวเรามาดูกันว่า Chat GPT ทำได้อย่างไรอ่าโอเคนะครับ ก่อนอื่นเราก็ต้องไปเข้าเว็บไซต์ Google ก่อนเนาะพอเราเข้าเว็บไซต์ Google แล้ว search หาคำว่า Chat GPT แล้วก็เลือก Chat GPT คลิกลงชื่อข้างในผมจะไป step ช้าๆแบบนี้นะครับ ตามสไตล์ครูวัยเก๋าก็อย่างนี้ครับ ไปช้าๆ เรียนรู้ไปด้วยกันนะครับ คลิกลงชื่อเข้าใช้แล้วมาเลือกดำเนินการต่อด้วย Google เลือก Gmail ที่เราต้องการ แล้วก็กรอก password ไป คลิกถัดไปโอเค ก็เข้ามาสู่หน้าของ Chat GPT อ่ามีอะไรช่วยเหลือ บอกสวัสดีครับไปแล้วทักทาย สวัสดีครับ เออ ตามคนไทยนะครับ วันนี้มีอะไรช่วยไหม ตรงนี้แหละครับที่ถือว่าสุดยอดของ Chat GPT ตัวนี้นะครับ ก็คือนี่เครื่องหมายบวก ตัวอัปโหลดไฟล์และอีกมากนะ เราคลิกเครื่องหมายบวกนะครับ แล้วก็เลือกอัปโหลดจากคอมพิวเตอร์คลิกเข้าไปปึ๊บ เราก็ไปเลือกลักษณะรายวิชา คลิก Open จะเป็นไฟล์ Word ก็ได้ จะเป็นไฟล์ Excel ก็ได้นะครับ พอเราเลือกเสร็จแล้ว เราก็ไปอัปโหลดได้อีกไฟล์นึงอีก เขาบอกอีกมากมายนะ เพราะฉะนั้นแสดงว่าสามารถอัปโหลดได้มากกว่าหนึ่งไฟล์ ปึ๊บ เราก็คลิกอัปโหลดจากคอมพิวเตอร์ คลิกตารางวิเคราะห์หน่วยการเรียนรู้ ปึ๊บ ปึ๊บ โอ้โห เห็นไหมครับ สามารถอัปโหลดได้มากกว่าหนึ่งไฟล์ นี่ที่เราเป็น Chat GPT ที่เราจะลองใช้ดูกันนะครับ ที่ว่าสุดยอดอย่างไร เราก็บอกช่วยนะครับ ช่วยวิเคราะห์ข้อมูลเนาะ ข้อมูลจากไฟล์นะครับ ลักษณะรายวิชาไปใส่ในตารางวิเคราะห์หน่วยการเรียนรู้นะครับรู้ในในรูปแบบของตารางอ่าทางนี้จะไม่มีสมรรถนะย่อยอ่าเหตุผลที่บอกเราบอกว่าไม่มีสมรรถนะย่อยก็เพราะว่าตัวนี้เราไม่มีการอ้างอิงมาตรฐานจึงไม่มีสมรรถนะย่อยอ่าเราบอกให้เขารู้เลยนะครับหรือที่จริงไม่บอกก็ได้นะไม่บอกเขาก็บางทีเขาก็เบ้นให้บางทีก็เขาก็ใส่มาเราก็ต้องไปลบให้หลังแต่ในนี้เราจะบอกเขาเลยว่าทางนี้จะไม่มีสมรรถนะย่อยให้เรากด enter หรือคลิกตัว send message ก็ได้นะครับผมกด enter ปุ๊บเดี๋ยวดูนะครับเขาจะวิเคราะห์ออกมาอย่างไรเอ่อเอ่อเห็นไหมเราบอกในรูปแบบของตารางมาทำเป็นแบบนี้เดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวรอให้อ้าวโอ้โหนึกว่าจะไม่ได้เสียแล้วเออ <coughs> เออเอออ๋อพอไม่มีสมรรถย่อยเขาตัดออกไปเลยพอไม่มีสมรรถย่อยเขาจะตัดออกไปเลยอ่าบังคับการเรียนรู้งานหลักเราบอกว่าเดี๋ยวนะครับต้องคลิกในช่องนี้ในช่องสมรรถนะย่อยให้ใส่เครื่องหมายเออให้ใส่เครื่องหมายเนี่ยเนาะอ่าโอเคนะครับเดี๋ยวรอดูคลิกไปเขาก็จะปรับให้ให้ใหม่นะครับผมปรับแต่งปุ๊บมานี่นี่โอ้โหเห็นไหมเดี๋ยวเราดูนะครับหลังจากที่เขาปรับแก้ไขแล้ว เพิ่มตารางโอ้โห ในที่นี้จะมีงานหลักอยู่กี่งานนะหนึ่งสองสามมีสามงานนะครับ แล้วก็งานย่อยแต่ละงานหลักก็จะมีงานย่อยสมรรถนะย่อยใส่เครื่องหมายแดดให้ความรู้ทักษะอ่าพอเราได้นี้เราก็ทำการอย่างนี้เลย copy ไป copy ไป ปึ๊บ คลิกขวา คัดลอกเราก็ไปเปิดไฟล์ตารางวิเคราะห์ของเรา เราก็ใส่ลงไป เพสลงไปเลยปึ๊บโอ้โห เห็นไหมครับ ไม่ต้อง ไม่ต้องทำอะไรเลยแล้วก็ตัวไหน ตัว ผลลัพธ์การเรียนรู้ นะครับผลลัพธ์การเรียนรู้เราก็เอามา ปึ๊บคัดลอกมา อ่า ก็มาใส่ในตารางวิเคราะห์ตัวนี้ ปึ๊บอ่า ตัวนี้ปรับตัวสอปรับตัวสอนนิดนึง อ่า โอเค ปรับฟอนต์ใหม่นะครับ อ่า ตัวนี้เราก็มาปรับ ปรับฟอนต์ปรับขนาด ปึ๊บ ปึ๊บเห็นไหม เห็นไหม ตรงนี้เราก็ทำไม ตรงนี้เราก็ตัดกึ่งกลาง center เรียบร้อยนะครับตารางวิเคราะห์ข้อมูล เอาผลลัพธ์การเรียนรู้มาใส่ไว้ให้เรา คิดงานหลักให้เรา ตัวนี้เราต้องปรับให้สวยๆหน่อยคลิกที่ Layout เนาะ คลิกที่ Layout คลิกตัวนี้อ่าไปอยู่ด้านบน ให้ไปอยู่ด้านบน ให้ไปอยู่ด้านบน อ่าแล้วตัวนี้เราก็คลิกขวา Merge Cell คลิกขวารวมเซลล์นะครับ Merge Cell อ่า เราจะได้งานหลักอยู่สามงานนะครับ แล้วก็แบ่งเป็นงานย่อยให้เรา มีสมรรถนะย่อยไม่มีความรู้ในการปฏิบัติงานมีอะไรบ้าง แล้วก็ทักษะในการปฏิบัติงานมีอะไรบ้างเสร็จเรียบร้อย เสร็จเรียบร้อย เอาอันนี้เกิดมานะครับเราก็ลบออกเสีย นะครับปึ๊บอันนี้เกิดมาอ่าโอเคเป็นไงบ้างครับ สุดยอดไหมครับ Chat GPT สามารถใส่ไฟล์มากกว่าหนึ่งไฟล์ แล้วสามารถให้เขาวิเคราะห์ ทั้งทุกไฟล์มาเป็นวิเคราะห์เป็นหนึ่งเดียวได้ใส่ตารางให้ได้เป็นไงครับสุดยอดไหมครับ สามารถนำไปประยุกต์ใช้กับงานอื่นๆได้เป็นอย่างดีเลยลองดูกันนะครับ อ่าเป็นไงครับถ้าถูกใจช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามครูวัยเก๋ากันนะครับสวัสดีครับ